มาเที่ยวบ้านคุณยายกันนะคะ นี่ค่ะ คุณยายอยู่คนเดียวนะคะ บ้านแบบประหยัดประหยัดนะคะ ไม่ต้องหลังใหญ่มาก นี่บันไดอร่อยนะคะ มีแมวด้วย คุณยายก็อยู่คนเดียวนะคะ มีห้องนอนห้องครัว แล้วก็น้ำประปาภูเขา นี่ไม่ต้องเสียตังค์สักบาท คุณยายทำอะไร อ๋อ คุณยายกำลังจักสานนะคะ โอ้โห ทำกระด้งด้วย นี่ค่ะ นี่นี่นี่กว่าเขาจะเหลาออกมานะคะ นี่นี่โอ้โห เขาขยันมากเลย นี่ นี่ค่ะ เขาก็ทำกระด้ง นี่ขอบกระด้งนะคะ เขาต้องเอาไปเผาไฟก่อนนะคะ ขอบกระด้งเนาะ อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ใครไม่เคยเห็นก็ดูนะคะ นี่เขาเรียกขอบกระด้งสมัยโบราณ นี่ค่ะ เขาก็จะทำไว้ นี่เขานั่งเหลานะคะ เหลาไม้ เขาเหลาไม้ไว้ เขาพูดภาษาไทยไม่ได้นะคะ กินละค่ะ นี่เขาถามว่ากินข้าวหรือยัง เราก็ตอบเขาว่ากินแล้วนะคะ นี่ โอ้โห ดูมีดเขา ไม่ใช่ธรรมดา โอ้โห มีด นี่มันต้องผ้าพันนิ้วมือด้วยนะคะ ก่อนจะเหลาไม้ให้บางๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเขาใช้ไม้ เนี่ยค่ะ โอ้โห กว่าจะเหลาได้แต่ละอัน ไม่ใช่ธรรมดานะคะ นี่เขาเขาไปตัดที่ ไผ่ป่ามานะคะ แล้วก็เอามาเหลา ก่อนจะไปทำเป็นกระด้ง นี่ของเราก็จะมีแบบบางๆเลยเนาะ เก่งเนาะ เจ็ดสิบกว่าแล้วนะคะ นี่ค่ะ อาชีพของเขา คือทำกระด้งขายเป็นรายได้ของเขาเองนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็อยู่ของเขาอยู่คนเดียวด้วยนะคะ นี่อยู่คนเดียวไม่มีอะไรมาก หลังกระต๊อบกระต๊อบ นี่ ที่เก็บฟืนของเขาก็มีนะคะ นี่เขาไม่ต้องใช้แก๊ส เขาจะมีที่เก็บฟืนเป็นห้องเล็กๆนี่ค่ะ เก็บไว้ใช้หน้าฝน เนี่ยค่ะเขาทำที่เก็บฟืน ก่อด้วยไม้ไผ่นะคะ นี่ ดูแมวนอนสบายนะคะ เห็นไหมบ้านแค่นี้ บันไดก็เก็บ เพื่อกันหมาขึ้นบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยววันหน้าเรามาเยี่ยมคุณยายใหม่นะคะ นี่นี่กระด้งของเขาเนี่ยค่ะ กระด้ง เรียกกระด้ง กระด้งที่เขาสานเนี่ยค่ะ เราไม่ได้เห็นเนาะ อยู่ข้างบน เป็นกระด้งละ เอาไว้ผัดข้าวตากของได้นะคะ นี่ ก็อยู่ของเขาส่วนตัวส่วนตัว วันๆเขาก็จะนั่งอยู่อย่างนี้ค่ะ มีแมวด้วย นี่มีแมวเป็นเพื่อนนะคะ นี่ แมวเขาน่ารักไหมคะ ชื่ออะไรนะ เออ แมวเขาน่ารักเนาะ อ่า คราวหน้าเรามาดูกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ